สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราพามาเดินป่ากันนะคะ ดูนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะทางที่เราจะเดินไปป่ากันนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำไหลกันค่ะ โอเคค่ะ ป่า นี่ค่ะ เราจะลงไปทางนี้กัน ไปดูน้ำ แดดอาจจะจ้าเลยนะคะวันนี้ ไปกันเลยค่ะ กล้องจะเร็วไปไหมเอ่ย เราใช้กล้องหน้านะคะ เห็นนะคะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหลังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่คือสภาพป่าที่เรามาหาเห็ดนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเหมือนภูเขาน้อยๆนะคะ เป็นมอเป็นที่ราบสูงนะคะ ในป่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเห็ดนะคะ เรามาเดินเล่นก่อน มาเดินดูธรรมชาติก่อน ดูค่ะ ภาพป่าเรา เจอผักกูดอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าเอ่อจะกินได้หรือไม่ได้ เจอหลายพันมากเลยค่ะ แต่เจอเฉพาะเป็นขนนะคะ ไอ้ที่ไม่เป็นขน ยังไม่เจอเลยค่ะ นู่นค่ะ นู่นก็อีกกลุ่มหนึ่ง ป่านี้รู้สึกจะผักกูดเยอะนะคะ ผักกูดหรือต้นเฟิร์นนะคะ นะคะ คนไทยเราจะชอบเรียกผักกูดผักกูด ไปค่ะ ไปดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะ ผักกูด เจออีกแล้ว อันนี้จะเป็นพวกต้นใหญ่แล้วนะคะ ดูค่ะ ในดง มายืนงงอยู่ในดงผักกูดค่ะ ส่วนมากจะมีแต่เป็นขนนะคะเนี่ย เยอะเลย ดูสิคะ นี่ค่ะ คล้ายบ้านเรามากเลย แต่ว่า นางจะมีขนค่ะ ดูสิคะ เป็นป่าเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นเป็นกระจุก ขึ้นอยู่ห่างๆกันค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ นู้นก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ดูค่ะ นี่ แต่ก็เป็นขนนะคะ ดูใกล้ๆ เหนื่อยค่ะ เดินขึ้นมอ อ้วนมาก มาอยู่นี่สามปี ขึ้นยี่สิบกิโลค่ะ ขึ้นเยอะมากเลย นี่ค่ะ กลุ่มเขา เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างตรงนู้นกันนะคะ นู่นค่ะ นู่นก็อีกกลุ่มนึงนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะทุกๆคน ต้นอ่าอันนี้ เขาเรียกต้นอะไรนะเบลล่า
Kleeblatt.
เคลบัส <laughs> เรียกไม่ค่อยถูกค่ะ จะมีสามแฉกนะคะ แต่ถ้าใครโชคดีจะเจอ สี่แฉกก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ ดูสิคะ เราก็พยายามหาอยู่นะคะ แต่ไม่เจอ เดินเข้าป่าทีไรก็พอเห็นต้นนี้ทีไรก็มองหาทุกทีค่ะ แต่ว่าไม่เคยเจอเลย ใบใหญ่ก็มีนะคะ ใบเล็กก็มี ดูนะคะ ไม่เคยเจอสี่แฉกสักทีเลย ลักษณะใบเขาก็ จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ดูค่ะ ใบเขาจะเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยว เราจะทำวิดีโอตัวนี้ลงนะคะ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง ดูนะคะ ขอ ดูรายละเอียดอีกหน่อย ดูค่ะ โอเคค่ะ ไปดูผักกูดกันต่อค่ะ ดูค่ะ เป็นตาสะออนมากเลย ดูนะคะ ผักกูด เยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะ เยอะจริงๆค่ะ ป่านี้ เราเคยมาครั้งหนึ่งค่ะ ตอนมาหาเห็ด มาปีแรกๆนี้เดินมั่วเลยนะคะ แต่ว่าเราอาศัยฟังเสียงน้ำค่ะ เราเดินใกล้ๆเสียงน้ำ ถ้าน้ำไหลตรงไหนก็อยู่ติดทางค่ะ ดูนะคะ ก็จะมี ตรงนู้นก็เยอะค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ไปค่ะ ดูนะคะ อุ้ย ขอโทษค่ะ นิ้วบัง สงสัยต้อง ตัดแต่ง โอเคค่ะ ดูนะคะ เยอะค่ะ เห็นไหมคะ เยอะจริงๆ นี่ค่ะ เรายังเล่าไม่จบ เรามากันสองคนกับเบลล่านะคะ ที่เรามาเดินหาเห็ดกัน มาปีแรกๆนี้ก็ โอ้โห เดินหาเห็ด เก็บ ตัวนั้นตัวนี้ไปแต่ไม่ได้กินนะคะ เก็บเอาไปถามลุง ลุงของเบลล่าพี่ชายของแฟนนะคะ ตอนนั้นเขารู้จักเห็ดเยอะ เขาก็ชอบหาเห็ดเหมือนกันค่ะ ชอบเข้าป่า เราก็เลยเก็บไปสอบถามไปศึกษาดูก่อนค่ะ ถามว่ากลัวหลงไหมก็ ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าเราอาศัยเดินเรียบเรียบเคียงเคียงใกล้ๆบ้านค่ะ ออกจากบ้านมาก็ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ แล้วมันก็จะมีลำธารน้ำค่ะ เราก็อาศัยฟัง อาศัยฟังริมเอ่อเสียงน้ำค่ะ อาศัยฟังเสียงน้ำเอา โอเคค่ะ วันนี้ ดูผักกูดเยอะแล้ว โอเค <coughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้มือนิ้วมือจะบังกล้องบ่อยค่ะ เราเอ่อ ถ่ายกล้องแบบ ถ่ายแบบแนวนอนค่ะ ปกติเราจะถ่ายแบบแนวตั้ง แล้วทีนี้เอ่อ พอไปลงใน YouTube แล้วภาพไม่เต็มจอค่ะ เราก็เลย ศึกษาใน อ่า YouTube อีกว่าทำไมลง YouTube แล้วภาพไม่เต็มจอนะคะ ก็ได้รู้วิธีมาแล้วค่ะ เขาบอกว่าถ้าจะถ่ายลง YouTube ให้ถ่ายแนวนอนค่ะ แต่ถ้าจะถ่ายลงใน ในเพจหรือว่า ใน Facebook ให้ถ่ายแนวตั้งค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยตรงนี้ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย